นั่นแกะหรือไก่งวงวะนะหนังเนียนเนียนอืมอย่างที่เขาว่าไม่มีผิดเลยครับ ขนแกะต้องมีคนตัด แต่ถ้าขนรักจากลาตอนชะตาของพี่ตกต่ำนี่มันใช่ส้มว่ายน้ำได้หรือเปล่าครับเนี่ยส้มเขียวสวายเริ่มต้นมาก็ไม่ดีซะแล้วอ่ะ หั่นออกมาเป็นห้าเหลี่ยมเลยครับนี่มันส้มหรือว่ามะเฟืองวะเนี่ย โอ้โหลุงครับมีปัญหาระบบทางเดินหายใจหรือเปล่าเนี่ยหอบซะเยอะเชียวนะคุณลุงลุงระวังคนถ้าป้าไม่เห็นนี่เบะเข้าหน้าแน่นอน อือหือลีลาการโบกสะบัดพัดแผ่นแป้งสุดยอด ใส่ไปทั้งแผ่นเบลเลอร์อย่างนั้นเลยเหรอแผ่นใหญ่มากนี่กับผ้าห่มคนต่ออีก ใบพัดโฮโลแกรมสามมิติฉายภาพขวดวิสกี้ถ้าพูดว่าเป็นขวดวอดก้าหรือว่าเหล้ามันจะไม่คล้องจองไง นี่มันเป็นมิติใหม่แห่งการโฆษณาสุราเมรัยชัดๆโอ้โห นี่แน่ <laughs> เป็ดบ้าจี้เหรอเพิ่งรู้ว่าเป็ดก็มีอารมณ์ขันเหมือนกันนะเนี่ยนึกว่ามีแต่ไก่ที่มีอารมณ์ขันน้ำวนในบ่อทรายเหรอครับเนี่ยเคยได้ยินแต่น้ำซึมในบ่อทรายนะเอ๊ะเดี๋ยวนะผมว่าน่าจะเป็นเกลือมากกว่านะหรือว่าจะไม่ใช่ทั้งทรายและเกลือ มองแวบแรกผมเห็นเป็นเม็ดบัวที่อยู่ในฝักบัวเลยครับไม่ใช่ฝักบัวที่เอาไว้อาบน้ำนะต้องพูดดักไว้ก่อนนะมีคนมาเม้นแม่เห็นรูแล้วอยากเอานิ้วไปแหย่จัง นั่นมันขี้โคลนใช่ไหมครับนั่นน่ะ พุ่งออกมาแบบแสบหูเลยครับพุ่งปรี๊ดดูทรงแล้วคนดูก็น่าจะปรี๊ดอยู่เหมือนกันเจอมุกนี้เข้าไปเอ้ยเชรดโดโอไฮโอ นี่มันไอรอนแมนในชีวิตจริงนี่นามาทรงนี้ต้องบินได้แล้วล่ะอันนั้นนั่นนะ ลอยอย่างนิ่มเลยเชียว เออหือเอาซะไอตัวปิดปิดปริ้นออกมาเลยคนขับรถนี่เป็นทหารหรือเปล่าวะเนี่ยอยู่กองทัพกบเขามีแต่กองทัพบกปะโถนี่ยังไม่สาแก่ใจพี่อีกเหรอครับเนี่ย ผมเชื่อแล้วครับว่าไฟเวทีนั้นมีชีวิตจังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไปพอดีกว่าเขิน นี่กระโดดลงมาหรือว่าร่วงลงมาเนี่ยครับโอ้โหโชคดีนะเนี่ยร่วงลงมาบนกองใบไม้แห้งไม่งั้นหลังหักไปแล้ว ปกติจะเห็นแต่ไอ้เครื่องนี้ตัดแค่เฉพาะขอบกระดาษนะครับมาครั้งนี้ไม่ได้ตัดแค่ขอบแล้วครับดูจากสิ่งพิมพ์ที่ตัดแล้วน่าจะเป็นพวกแผ่นพับนะหนาแค่ไหนก็ไม่หวั่นเมื่อกี้ดูเครื่องตัดกระดาษแล้วมาดูใช้มีดตัดกระดาษกันบ้างครับ แต่อันนี้น่าจะหั่นได้แต่ตรงขอบนะครับหั่นแบบผ่าครึ่งอะไรอย่างนี้ไม่น่าจะได้ไอ้ยะ ถ้าคุณผู้ชมดูคลิปช่องนี้บ่อยๆจะพบว่ามีคลิปเกี่ยวกับดัดลวดเยอะมากเลยแต่ในคลิปนี้จะแตกต่างออกไปครับเพราะว่าเป็นการดัดลวดแบบสามมิติ เครื่องบินรุ่นอะไรวะนั่นมันใบพัดหรือว่าใบตองวะน่ะดูอ่อนอ่อนอ่ะล้อเล่นนะครับเป็นเพราะว่าใบพัดมันหมุนเร็วมากต่างหากเลยเห็นเป็นแบบนั้น โอ้โคตรชอบเลยฮะชุดมนุษย์ก้างเนี่ยน่านัดกันใส่ไปผับไปบาร์นะมาเป็นขบวนการเลยเว้ยเฮ้ยมนุษย์ก้างเรนเจอร์ จับมือไว้แล้วไปด้วยกันละลันชุดเด็กก็เฟี้ยวจากได้เห็นในคลิปก่อนๆเนี่ยไอ้เครื่องบดนี่มันโหดมากเลยนะครับบดจักรยานบดถังแก๊สก็ได้แต่ว่าบดไข่ไม่ได้เว้ยเฮ้ยไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนไข่นั่นมันเทียนหรือว่าพลาสติกกันครับนั่นน่ะไหลออกมาอย่างกับขี้ดินสอที่เหลาด้วยกบเหลายาวเชียรูปเล็กๆๆๆนั่นน่าจะเป็นตัวละครในเกมนะครับใช่เกม อาร์ โอ อี เฮ้ย อาร์ โอ วี หรือเปล่าวะมองไม่ค่อยชัดเลยถ้าผิดขออภัยนะครับไม่ได้เล่นเกมนี้เลยอะเอามาเรียงเป็นรูปใหญ่โคตรเท่ ดูคล้ายวิธีการสกรีนผ้ามากๆเลยครับอันนี้คืออะไรวะการสกรีนแป้งเหรอมีการตอกปกๆแล้วผงก็ติดไป มาดูงานกลึงแจ่มๆกันบ้างนะครับพอจะมองออกไหมครับว่าเขากำลังกลึงเป็นอะไรกันนะ รูปทรงคล้ายๆพวกถ้วยรางวัลอะไรอย่างนั้นเลย นี่มันเดี๋ยวผมมานะครับเอาหวยมาตรวจแป๊บถุยไม่ใช่วงล้อออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลอ๋อกลไกมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะถ้าใส่ไปสักร้อยลูกจะเป็นยังไงนะ เป็นเครื่องตักที่เจ๋งชะมัดเลยครับคือพอตักเสร็จแล้วส่งขึ้นสายพานส่งไปที่รถบรรทุกได้เลยไม่ต้องคอยขับรถแมคโครมาตักทีละจึกสองจึก เอ้ยอะไรเงี้ยยังกะยังมาตอยเลยดูเหมือนว่าเจ้าเครื่องนี้จะทำการตักฟองอากาศออก เป็นงานวาดรูปด้วยมือที่เหมือนวาดด้วยคอมพิวเตอร์มากๆเลยครับดูจากชิ้นงานแล้วพี่คนนี้ใช่คนเดียวกับที่วาดผนังห้องในคลิปก่อนนู้นหรือเปล่าเนี่ย ว้าว Amazing หิ่งห้อยลอยวุบวับวุบวับมากๆงามแท้เหล่าเป็นตลกอ่ะ มันดูคล้ายลูกชิ้นปลาเส้นมากเลยครับเนี่ยใครไม่รู้จักไป Google ดูนะครับอย่าให้ลุงเขาว่าเราได้ โอ้ พอเห็นคุณลุงทอแบบนี้แล้วผมอยากจะเป็นกำจังไรให้คุณลุงเลยครับสู้ๆนะครับคุณลุง รูปทรงของไม้คล้ายฟักทองไม่มีผิด โอ้โอ ดูเหมือนว่านี่จะเป็นขั้นตอนการขัดไม้นะครับยังกะยิงเลเซอร์เลย หุยช้างกำลังโดนดึงไปครับคุณผู้ชมงงอะไรอ่ะก็เชือกเขาเรียกเป็นช้างไงเฮ้ยเดี๋ยวนะมันต้องช้างเรียกเป็นเชือกดิอุ้ยไต่แล้ว เส้นๆนั่นน่าจะเป็นดินนะครับ โอ้บะดินกำลังสนุกครับคุณผู้ชมดินม้วน ม้วนคลิปก่อนเล่นกัน สามสี่ คนมาคราวนี้ลุงมาโซโล่เดี่ยวคนเดียวเฟี้ยวกว่าเยอะสมฉายาเมฆมังกรร่อนจริงๆนะครับคุณลุง ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่รังแคนะครับ แต่เป็นเกล็ดหิมะครับคุณผู้ชม เป็นสุดยอดความมหัศจรรย์ของธรรมชาติอย่างหนึ่งเลย งามไหมครับสำหรับใครที่ไม่ทราบว่ามันคืออะไร มันคือโคมไฟเส้นใยแก้วนำแสงนั่นเองเมื่อก่อนนี้เห็นบ้านเรามีขายกันเกลื่อนเลย มาเป็นเส้นเลยครับ ผมนึกถึงอะไรรู้ไหม นึกถึงไส้กรอกวอฟเฟิลอ่ะ เฮ้อ คล้ายมอเตอร์พัดลมเลยแฮะ อุบะ กระปิ๋วนี่หมุนต้องๆเลยครับคุณผู้ชม คิดว่าน่าจะเป็นเพราะสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่มอเตอร์นะครับ อ่ะฮะ ขายเก่งทำเป็นเสื้อคลุมก็ได้ เป็นแบบเสื้อแฟชั่นก็ดี อเนกประสงค์สุดๆ เป็นผ้าคลุมหัวอิสลามก็ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ฮิญาบใช่ไหม เฮ้ย ดูไปก็ลุ้นไป จะโค่นแล้วอ่ะ อุ้ยอุ้ยล้มคลืน พังทลายฝุ่นกระจาย <coughs> เส้นขาวแบบนี้ แสดงว่ารถน่าจะวิ่งได้ทางเดียวนะครับ ถ้าเป็นเส้นเหลืองถึงจะวิ่งได้สองทิศทาง มุกไม่หาแต่มีสาระ หันหางเรือไปทางซ้ายเลยนามิ จะบ้าหรือไม่ใช่พวงมาลัยเรือโจรสลัด แม่ว่าแต่นี่เจ๊เขาคั้นน้ำผลไม้ แบบไม่ได้ผ่าเลยเหรอครับเนี่ย สะดวกดีไว้เฮ้ย คุณผู้ชมเคยเห็นประตูที่เป็นแม่เหล็กดูดไหมครับ หลักการเดียวกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นที่ปีนแบบแม่เหล็กดูดไฟฟ้า ประตูทั่วไปใช้แรงดูดประมาณหกร้อยปอนด์ แต่อันนี้กี่ปอนด์ไม่รู้แฮะ วันนี้เราจะมาผ่า สามสามหนึ่งศูนย์ ในตำนานกันนะครับ ทำไมถึงตั้งชื่อว่า สามสามหนึ่งศูนย์ นะ มันควรจะเป็น สามสามเก้า สิ แหม นึกว่าจะผ่าไม่ขาดซะแล้ว โห ไก่ ไก่มากมายเหลือเกินครับคุณผู้ชม อู้แม่ ไก่ขนาดนี้เนี่ยต้องใช้เวลาเดินทางนานหน่อยนะ จะเล่นมุกไก่ย่างซะหน่อยแม่งวิ่งเฉย ข้อดีของคลิปไม่ชัดก็คือ เราจะรู้สึกเหมือนเห็นคนคนเดียวกันกำลังเดินสวนสนามอยู่ แบบว่าก๊อปปี้วางอะไรเงี้ย มองเผินๆนึกว่า ซี จี เอาเทคนิคการร้อยลูกปัดมาฝากนะครับ แต่ผมว่าสำหรับมือสมัครเล่นนะครับ ใช้วิธีร้อยทีละลูกน่าจะเร็วกว่านะ วิธีนี้น่าจะเหมาะกับผู้ที่ชำนาญการแล้ว ผลอะไรวะนั่นน่ะ แต่นั่นมันไม่ใช่ประเด็น ประเด็นอยู่ที่ฝีมือการแกะสลักต่างหาก แกะออกมาเป็นรูปดอกกูง่วง เอ้ย ดอกกูนอน เอ้ย ดอกกุหลาบ เอ้ย ถูกแล้ว สวยงามสุดๆ นี่ก็เป็นชิ้นงานที่ทำจากเรซินรูปแบบหนึ่งนะครับ คิดว่าน่าจะเอาสองชิ้นมาประกบกันนะ เสียดายนะครับ เขาไม่ได้ถ่ายชิ้นงานที่เสร็จแล้วมาให้ดูด้วย ไม่งั้นคุณผู้ชมคงจะได้เห็นอะไรที่เจ๋งกว่านี้แล้วล่ะ ตะลึงสุดๆ หมายถึงน้องผู้หญิงข้างหลังนะ ดูตะลึงมากๆเลย บีบครีมเป็นลวดลายเหมือนลายสารเลยครับ ผมนึกถึงลูกตะกร้อเลย แต่รอบๆเหมือนลายพวกลูกคลื่นทะเลนะ สวยสะบัด มาดูการปอกมะพร้าวแบบกินได้ทั้งลูกกันครับ ถ้าปอกมะพร้าวปกติเนี่ยลูกละประมาณสิบบาทเองนะครับ แต่พอปอกแบบนี้แล้วเนี่ย ลูกละประมาณ สามสิบสี่สิบ ก็ขายได้ ไม่ต้องเอาช้อนแคะเนื้อกิน แกดเจ็ตสุดเจ๋ง นาฬิกาหยดน้ำไหลย้อนกลับ จริงๆแล้วน้ำมันไหลปกตินั่นแหละครับ แต่เป็นเพราะคลื่นความถี่เสียงทำให้เห็นเป็นแบบนี้ แน่เห็นไหม ไปดีนะลูกนะ อาจจะ <laughs> แม่งไวกว่าว่ายน้ำอีก เป็นอุปกรณ์แต่งรถที่เจ๋งเป็นบ้า ตัวล้อหมุนนะครับ แต่ฝาครอบดุมล้อไม่หมุนเว้ยเฮ้ย มีขายไหมวะเนี่ย เป็น ซี จี ที่ดูคล้ายปลาปักกระเป้าเลยครับ ดูเจ๋งแบบหลอนๆไงไม่รู้ อะเดะ อะจุ้ย sugar glider เหรอเนี่ย หน้าคล้ายนกฮูกเลย จ้าย คลิปนี้ที่เด่นก็คือฝาขวดนะครับ ฝาขวดมันคล้ายๆพวกจุกกล็อกเลยนะ เพิ่งเคยเห็นฝาขวดแบบนี้แหละ อือหือ พอจุ่มลงไปแล้ว ทำไมมันดูเป็นตาย่านแท้ล่ะ ไม่รู้จะเอาไปเปรียบเทียบกับอะไรดีเลยครับเนี่ย เฮ้ย บนเครื่องบินมันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอครับเนี่ย ผมไม่เคยสังเกตเลยนะ ขนาดผมไม่เคยขึ้นเครื่องบินนั้นเนี่ย โอ้ ดูน่ากินจังเลยครับ มันเหมือนไอติมเลยอะ ก้อนเล็กๆพอดีคำ ถ้ามีลูกชิดข้าวเหนียวมูนแล้วก็ขนมปังนะแจ่ม เป็นคำแหน่งเลย โอ้แม่ เป่าขนาดนี้เดี๋ยวมันก็ไหม้กันพอดีแล้วครับพี่ คนไม่มีพุงทำไม่ได้นะแบบเนี้ย เฮ้ยพวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน